รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
พอวอสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ ทุกๆวันนี้ใครก็พูดถึงแต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีว่าจะมาเปลี่ยนแปลงการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับภาคธุรกิจทั้งในเรื่องของสุขภาพ การท่องเที่ยว การศึกษา ธุรกิจบันเทิง แต่เมื่อพูดถึงวงการกีฬาเราอาจยังเห็นภาพไม่ค่อยชัดนัก หรือไม่ก็ยังรู้สึกว่าธุรกิจกีฬายังคงดำเนินการต่อไปตามแบบเดิมที่เคยเป็น การจัดการกีฬาหรือ Sport Management คำนี้กำลังเป็นที่นิยมพูดถึงกันในประชาคมกีฬาว่าเป็นองค์ความรู้ที่จะช่วยทั้งองค์กรกีฬาและบุคลากรด้านกีฬาทั้งของภาครัฐและเอกชนที่ต้องดูแลและรับผิดชอบเรื่องกีฬาในประเทศไทยให้สามารถยกระดับและวางแผนการทำงานให้วงการกีฬาในประเทศไทยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นและจะสามารถเสริมสร้างบุคลากรให้แก่ธุรกิจกีฬาที่กำลังขยายตัวเช่นธุรกิจฟุตบอลธุรกิจสถานออกกำลังกายเป็นต้นและในวันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้พาคุณผู้ชมมายังวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามซึ่งที่วิทยาลัยแห่งนี้นับเป็นวิทยาลัยเทคนิคแห่งแรกของประเทศไทยที่เปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชาธุรกิจการกีฬาเปิดสอนทั้งในระดับปวชและปวสถือเป็นมิติใหม่ในแวดวงการศึกษาในแผนกช่างเพราะที่ผ่านมาวิทยาลัยเทคนิคทั่วประเทศมักทำการสอนวิชาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องช่างเท่านั้น วัตถุประสงค์ของการเปิดสาขานี้คืออะไรครับ
วัตถุประสงค์เบื้องต้นเลยเนี่ยผมต้องการแก้ปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาทซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยเรามีกันมายาวนานมากเพราะฉะนั้นจึงใช้กีฬาเป็นยาวิเศษช่วยบรรเทาในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์นักเรียนอาชีวะใหม่ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเรื่องของการกีฬาเข้ามาช่วยสร้างบรรยากาศในการเรียนถ้าพูดถึงเรื่องของอาชีวะเนี่ยเขาจะมองเป็นเรื่องของการ upskill การ reskill การสร้างทักษะถ้าเป็นกีฬาเด็กอาชีวะกับเรื่องกีฬาดูแล้วจะเป็นเรื่องห่างไกลแต่ยุคปัจจุบันนั้นไม่ใช่นี่คือวัตถุประสงค์ในการสร้างนักกีฬาซึ่งไปผ่อนคลายเรื่องของการแก้ปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาททำให้เขามีความสามัคคีมีเวลาว่างในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จะสังเกตว่าในหลังจากที่เปิดสาขาธุรกิจการกีฬาขึ้นมาแล้วเนี่ยในช่วงเช้าก็จะมีการซ้อมกีฬาช่วงเย็นก็จะมีการเล่นกีฬาเพราะฉะนั้นทำให้บรรยากาศในการเรียนมันผ่อนคลายเรื่องของความตึงเครียดเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเด็กอาชีวะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นในเรื่องของวิชาช่างแต่เรื่องของการกีฬาเขามีส่วนเรื่องของการซอฟต์มากในเรื่องของการสร้างบรรยากาศในการเรียนการสอนใหม่ซึ่งเป็นตัวอย่างเป็นรายละเอียดที่แปลกใหม่เข้าไป
อือฮึ
นะครับในเรื่องวัตถุประสงค์
เด็กที่จบไปเขาจะสามารถมีอาชีพเป็นของตัวเองได้ไหมกับสาขาวิชานี้
เนื่องจากว่าเราเป็นสถานศึกษาแห่งแรกในของอาชีวะรัฐบาลที่เปิดสาขานี้แล้วก็ทางสำนักงานให้คณะกรรมการการศึกษาให้เราเป็นนำร่องเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับสโมสรสยาม เอฟ ซี ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าเบื้องต้นเนี่ยภาวะของสภาพร่างกายคนเราเนี่ยเมื่ออายุประมาณ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สภาพร่างกายมันเสื่อมโทรมไป
อือฮึ
เกิดจากการใช้งานมากเกินไปเพราะฉะนั้นเมื่ออายุเท่านั้นเนี่ยเรื่องของการเล่นกีฬามันมันผ่อนคลายลงไปไม่สามารถเล่นกีฬาได้อีกหรือเล่นได้แต่ไม่เต็มที่เพราะกำลังไม่พอตามอายุขัยผมเชื่อว่าตัวหนึ่งที่ยังอยู่ติดตลอดเข้าไปก็คือเรื่องของวิชาชีพเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าเรียนสาขานี้แล้วเนี่ยจบไปเขามีงานทำแน่นอน
ครับ อือฮึ
เพราะสาขาวิชาชีพตัวนี้จะติดตัวลูกๆและนักศึกษาเข้าไปตลอดอาชีพของเขาตลอดชีวิตของเขาเพราะนั้นมันก็จะไปสู่ในเรื่องของการจัดการกีฬาการจัดการเรื่อง
ครับ
management เรื่องของกีฬาต่างๆซึ่งซึ่งมันจะไปในสายธุรกิจการกีฬาเช่นการดูแลสนามดูแลยังไงการเอากีฬามาบูรณาการกับเทคโนโลยีวิสาหการกีฬาพวกนี้มันจะเข้าไปหมด
ครับ
และสุดท้ายสุดเขาต้องมีเทคโนโลยีในการจัดการเรื่องของกีฬาเข้าไปด้วย
ในเรื่องของการประกอบธุรกิจสิ่งที่เด็กจะต้องเรียนและสิ่งที่เด็กจะต้องได้นั่นคือจะได้อะไรบ้าง
skill
อือฮึ
ทางด้านการบริหารจัดการเรื่องกีฬา
อืม
สาขานี้ถ้าเป็นนักกีฬาทั่วไปเนี่ยเขาจะได้เรื่องของการกีฬาการแข่งขันกีฬาซะส่วนใหญ่แต่ทางหลักสูตรของอาชีวศึกษาเรามุ่งเน้นในเรื่องของธุรกิจในการดำเนินการกีฬา
อือฮึ
เช่นการ management การขายต่างๆบวกถึงการตลาดการซื้อสินค้าหรืออีคอมเมิร์ซต่างๆเข้ามาอยู่ในเรื่องพวกนี้หมดธุรกิจต่างๆเพราะในอนาคตต่อไปเนี่ยเรื่องของกีฬาเป็นเรื่องที่ทันสมัยเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เขาจะดำเนินการสาขานี้เป็นสาขาใหม่ที่ที่หลายๆคนกำลังมองเข้ามาและเป็นความต้องการของของประเทศชาติของเรา
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งการกีฬาเข้ามาบทบาททุกวันนี้กีฬากำลังไปด้วยดีแต่ถ้าเราผลิตพวกนี้เข้าไปไม่มีวันตกงานแน่นอนเรื่องของธุรกิจต่างๆในสโมสรการกีฬาต่างๆหรือทางห้างร้านบริษัทต่างๆพวกนี้เข้าไปเกี่ยวข้องหมดหรือกระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องหมด
เด็กที่เรียนอยู่ในตอนนี้ครับเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างกับการเปิดสาขาวิชานี้มาแล้วเด็กได้เข้ามาเรียน
เบื้องต้นช่วงปีที่แล้วเนี่ยเรารับสมัครก็มีผลตอบรับที่ไม่มากนักแต่พอปีที่สองที่เราเปิดเนี่ยผลการตอบรับทั้งปวช
ครับ
ปวส เราเปิดแล้วนักเรียนให้การตอบรับดีมากครับเต็มทั้งสองสาขา
บัญชีเบื้องต้นเรียนเกี่ยวกับการเปิดธุรกิจไม่ว่าธุรกิจใดๆนักเรียนต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านการบัญชี
การจัดการธุรกิจการกีฬา เด็กที่จะต้องเรียนในภาควิชานี้นะครับ ทั้งระดับปวชกับปวสครับ เด็กจะได้เรียนอะไรบ้าง
ในส่วนของแผนกวิชาการจัดการธุรกิจการกีฬานะคะ ปวช
ครับ
ปีนี้เป็นปีหนึ่งปีแรก
อือฮึ
ปวส ปีหนึ่งก็เป็นปีแรกนะคะเด็กจะเรียนหลักสูตรระบบทวิภาคีก็คือเด็กจะเรียนปวชธรรมดาเราเรียนหกภาคเรียนเด็กก็จะเรียนในวิทยาลัยสามภาคเรียนฝึกงานในสถานประกอบการที่เกี่ยวกับการกีฬานะคะอีกสามภาคเรียน
อืม
นะคะปวสหนึ่งปกติเรียนสองปีสี่ภาคเรียนนะคะเราก็จะเรียนที่วิทยาลัยสองภาคเรียนคือหนึ่งปี อีกสองภาคเรียนเด็กก็จะไปสถานประกอบการ ฝึกงานเกี่ยวกับด้านธุรกิจการกีฬา เทอมนี้ส่วนมากจะเป็นวิชาพื้นฐาน ทั้งปวชและปวส เป็นวิชาสามัญซึ่งเรียนปกติเหมือนกับภาควิชาอื่นนะคะ แต่ส่วนวิชาที่เกี่ยวกับพื้นฐานวิชาชีพ เด็กก็จะได้เรียนวิชาการขาย การบัญชี การจัดการธุรกิจการกีฬา พิมพ์ดี คอมพิวเตอร์ แล้วก็วิชาที่เลือกเสรี เราจะเลือกฟุตบอลให้ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเรียนวิชานี้ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนวิชานี้ใช่ไหมครับ ผมว่ามันเป็นวิชาที่สำคัญเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอย่างหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็โตไปเราสามารถแบบเปิดธุรกิจได้ เกี่ยวกับกีฬาเราไปทำธุรกิจอะไรอย่างนี้มันก็สำคัญหมดเลยครับ หากำไรหรือหาขาดทุนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
ธุรกิจที่เราวางไว้ในอนาคตครับ ถ้าสมมุติว่าเรานอกจากจะเป็นนักกีฬาแล้ว แล้วเราอยากหันมาทำธุรกิจ ธุรกิจอะไรบ้างที่เรามองไว้ว่าในอนาคตที่เราอยากจะทำ
ขายอุปกรณ์กีฬาขายเสื้อผ้าอย่างนี้ หรือไม่ก็เปิดสนามหญ้าเทียม
ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้มีการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพต่างๆอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของผู้เรียนและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานและสถานประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามได้ร่วมมือกับสโมสรสยาม เอฟ ซี เปิดการเรียนการสอนธุรกิจการกีฬาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวิทยาลัยได้มีการคัดเลือกพิเศษสำหรับเยาวชนที่มีความสามารถและทักษะด้านกีฬาฟุตบอลและจะได้รับโควต้าทุนช้างเผือกเพื่อเข้าศึกษาต่อในวิชาชีพนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้ในช่วงหน้าครับ
ในเวลาที่วิกฤตที่สุด
รายงานจากสกลนคร ตอนนี้สถานการณ์วิกฤตมากเลยครับระดับน้ำสูงขึ้นเร็วมาก
ผมจะไปสกลนคร บริษัทประกันภัยอย่างเรา ต้องทำอะไร
ทำแบบนี้มันผิดกฎถึงขั้นไล่ออกเลยนะคะ
อะไรคือสิ่งที่ถูก อะไรคือสิ่งที่ผิด
เอกสารผมไปกับน้ำหมด ผมจะทำยังไงได้บ้างครับ
ไม่เป็นไรครับลุง เพื่อทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ผมเข้าใจ
ทิพยประกันภัย กล้าทำด้วยใจเพื่อคุณ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพอวที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step กระบวนการเรียนรู้ ห้า ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พว มีทุกอย่างที่คุณต้องการ พว พัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพว ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
สโมสรฟุตบอล บี จี ซี เจ้าของฉายาสยามสปิริต เดิมคือสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสบี เป็นสโมสรสำรองของสโมสรฟุตบอล บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยสโมสรก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากการปรับเปลี่ยนทีมฟุตบอลรังสิต เอฟ ซี เพื่อเป็นทีมสำรองของสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสในการหาประสบการณ์ของผู้เล่นระดับเยาวชน และในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สโมสรฟุตบอล บี จี ซี ได้ทำการเปลี่ยนแปลงชื่อสโมสรและโลโก้อีกครั้งเป็นสโมสรฟุตบอลสยาม โดยสโมสรฟุตบอลสยาม เอฟ ซี ทีมในลีก ที สาม ร่วมพัฒนาทีมฟุตบอลให้แข็งแกร่ง ภายใต้การดูแลของโค้ชมาตู กุนซือชาวสเปน โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางด้านกีฬาฟุตบอลครั้งนี้ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนการกีฬาสาขาวิชาธุรกิจการกีฬาในระดับ ปวช และ ปวส พร้อมเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพนักกีฬาฟุตบอลของวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามรวมถึงการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและชื่อเสียงให้กับสถาบัน ทั้งนี้ในความร่วมมือกับสโมสรสยาม เอฟ ซี จะร่วมดำเนินการบริหารจัดสร้างทีมฟุตบอลของวิทยาลัย เพื่อพัฒนาศักยภาพทั้งในด้านร่างกายและจิตใจของนักกีฬา รวมถึงระเบียบวินัยให้มีคุณภาพ สู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพในอนาคตต่อไป
เร็วเข้าแถวเรียบร้อยเร็วอ่าเดี๋ยววันนี้เราฝึกซ้อม อ่า power นะแล้วการรับส่งบอลเดี๋ยวเราแบ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน นะแล้วก็พยายาม ทำอย่าให้บอลตายบอลตรงกลางโอเคไป ทุกวันนี้ทางสยาม เอฟ ซี ก็ร่วมมือกับวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามก็คือโดยตอนนี้คือเด็กได้เข้าไปทำการฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับฝึกทักษะฟุตบอลก็ไปอาทิตย์ละสี่ครั้งอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เด็กที่เป็นนักกีฬาก็ได้ไปฝึกซ้อมอยู่ประจำถ้าเกิดลีกเขาเปิดเด็กก็จะได้ไปเรียนรู้ในระบบของการจัดการการบริหารการจัดแมตช์แข่งการบริหารทีมว่าต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคือเรามีโครงการทุนช้างเผือกเราก็เปิดคัดนักกีฬาที่มีความสามารถทางด้านฟุตบอลนะครับแล้วก็เข้ามาศึกษาในระดับปวชและปวส การคัดเลือกเข้ามาเราก็ออกไปคัดตามสถานที่ต่างๆแล้วก็มาเปิดคัดที่ในวิไลด้วยนะครับก็เป็นโควต้าทุนช้างเผือกก็มี เรียนฟรีนะครับ แล้วก็หอพักฟรี แล้วก็ส่วนเรื่องอาหารการกินเราก็มีโรงอาหารในวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับ เด็กก็จะกินนอนอยู่ที่นี่ เรามีหอพัก ตอนนี้เราก็ได้เด็กมาอยู่ประมาณ แปดสิบ คนนะครับ เป็นนักกีฬาทั้งปวชและปวส ก็เป้าหมายของวิทยาลัยการทำทีมฟุตบอลก็คือมุ่งเน้นให้เด็กเดินตามฝันที่เด็กเขาอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพกันนะครับ แล้วก็ส่งเสริม โดยเราก็จะหาทีมสโมสรอาชีพมา เอ็ม โอ ยู ร่วมเพื่อให้เด็กได้ได้ฝึกงาน แล้วก็ส่วนในเรื่องของด้านการการเรียนก็คือเด็กจะได้มีความรู้ทางเรื่องของธุรกิจการกีฬา ก็คืออาชีพทุกอย่างที่เป็นรายได้เกี่ยวกับด้านกีฬาครับ เด็กก็จะมีความสามารถ แล้วก็จบไปก็จะมีความรู้ในเรื่องของการทำธุรกิจด้านกีฬาเพื่อไปเลี้ยงครอบครัวได้ต่อไป
เรามาพูดถึงความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนที่นี่กันบ้างครับว่านักเรียนที่นี่อยู่กันอย่างไรใช้ชีวิตกันอย่างไรครับ
ครับ อ๋อเด็กพวกนี้ก็มีกิจกรรมหลักๆเลยครับตีห้าถึงหกโมงครึ่ง
อือฮึ
ตื่นซ้อมเช้าทุกวันแล้วก็ปล่อยเข้าแถวคืออาบน้ำเตรียมตัวไปกินข้าวแล้วก็เข้าแถวแล้วก็ขึ้นเรียนแปดโมงครึ่งครับแล้วก็ถึงเวลาสี่โมงครึ่งก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวไปซ้อมถึงหกโมงครึ่งก็คือซ้อมเสร็จก็มาอาบน้ำเตรียมตัวไปกินข้าวเย็นที่โรงอาหารครับตามเวลา
กฎระเบียบครับของที่นี่เป็นยังไงบ้าง
กฎระเบียบนะครับคือสี่ทุ่มครับเด็กต้องเข้านอนปิดไฟนอนทุกคนครับแล้วก็ถ้ามีหนีเที่ยวถ้าจับได้ก็ครั้งแรกเตือนครั้งที่สองก็ทำทัณฑ์บนวิทยาลัยจะมีกฎกติกาของวิทยาลัยอยู่แล้วมันจะมียี่สิบห้าคะแนนถ้าถึงยี่สิบห้าคะแนนปุ๊บจะโดนย้ายสถานศึกษาทันทีครับ
ผู้ปกครองเป็นยังไงบ้างที่ส่งบุตรหลานเข้ามาแล้วจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่วิทยาลัยแห่ง
ผู้ปกครองเขาก็มาเห็นหอพักเห็นอะไรเขาก็โอเคเพราะว่ามันเพิ่งเป็นปีที่สองก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากปีแรกมันก็เริ่มพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นผู้ปกครองก็โอเคก็บางคนมาก็ผู้ปกครองก็ของฝากเพื่อนๆของฝากโค้ชผู้ปกครองก็ดูแล support ดีทุกอย่างครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับน้องนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ที่นี่กันบ้างนะครับการใช้ชีวิตของเราอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ไม่ไม่ถือว่าลำบากครับแล้วก็ใช้ชีวิตก็สบายอยู่ครับ
อือฮึ
มีเพื่อนๆ มีน้องๆครับ
ครับ
แล้วก็ต้องอยู่ด้วยความอดทนครับเพื่ออนาคตครับ
เราวางเป้าหมายหรือวางแผนชีวิตไว้อย่างไรบ้างถึงมาเลือกเรียนวิชานี้
ที่เลือกเรียนวิชานี้ก็เข้าข่ายกับกีฬาด้วยครับ แล้วผมเป็นคนชอบในกีฬา ถือว่าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแต่ก็ยังมีอาชีพรับรองครับผม
รู้สึกว่าเราเคยมีประวัติที่อยู่กับทีมหมูป่าอะคาเดมี่มาด้วยเล่าสักนิดหนึ่งว่าตอนนั้นที่เราได้ไปร่วมทีมเราทำอะไรบ้าง
ก็เป็นนักฟุตบอลในทีมนั้น แล้วก็ช่วยเป็นเป็นจิตอาสาครับผม
อะฮะ แล้วมาอยู่ที่นี่ที่เราได้เรียนเกี่ยวเรื่องของธุรกิจการกีฬาของตัวนี้ด้วยนะฮะเราได้เรียนอะไรบ้าง แล้วเราได้ใช้หรือว่าวางอนาคตในข้างหน้าไว้ว่าอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกเรียนวิชานี้
ที่เลือกเรียนวิชานี้ก็คือนักฟุตบอลครับ
อือฮึ
ก็ทุกคนอยากเป็นครับ แต่ว่าจะมีส่วนน้อยที่จะได้เป็นนะครับผม แล้วก็ถึงผมจะไม่ได้เป็น แต่ผมก็ยังมีวิชาชีพที่ผมเรียนมาไปสร้างอนาคตเกี่ยวกับการกีฬาครับ อย่างเช่น มีความฝันว่าอยากทำทีมฟุตบอลครับผมก็สามารถเอาวิชาวิชาชีพนี้ไปใช้ได้ครับ
ผลงานที่ผ่านมาครับ ระหว่างที่เราเรียนอยู่ในตอนนี้ครับ ผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้าง
ก็ผม ต้องขอบคุณ โค้ชแดนด้วยนะครับ ที่มอบโอกาสให้ผมได้ไป เล่นรายการโค้กคัพครับ แล้วก็มีโอกาสทีมสมุยครับผมทีมอาชีพ แล้วก็ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ใน academy ของสยามครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้ขึ้นชุดใหญ่ครับ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาที่ได้ผลักดันหลักสูตรนี้ให้เกิดขึ้น ก็เพื่อให้เยาวชนนักเรียนนักศึกษา วางแผนชีวิตในการเป็นนักฟุตบอลว่าในอนาคตมีข้อจำกัดในด้านระยะเวลาที่ไม่ยาวนานนัก เมื่อสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวยเสียแล้ว ก็ต้องเลิกลาการเล่นไป แต่ถ้าหากนักเรียนนี้ได้มีความรู้ในเรื่องด้านการบริหารจัดการฟุตบอล หรือเข้าใจในธุรกิจการกีฬา ก็จะสามารถใช้วิชาความรู้นี้ไปประกอบอาชีพหลังจากที่เขาเหล่านั้นเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพได้ ปัจจุบันทีมที่เข้าแข่งขันในลีกอาชีพของประเทศ ตั้งแต่ไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง หรือไทยลีกสาม มีทีมเป็นจำนวนร้อยๆทีม ตำแหน่งงานมีมากมายที่รอพวกเขาอยู่ และเชื่อว่าในอนาคตผู้ที่จะทำงานในด้านใดก็ต้องมีลายเส้น เพื่อเป็นการรับรองอย่างเฉพาะเจาะจงถึงความเป็นผู้รู้หรือผู้ชำนาญ การที่วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธารามได้ร่วมมือกับพันธมิตรมืออาชีพ อย่างทีมสยาม เอฟ ซี นับว่าเป็นเรื่องที่ดีของแวดวงการศึกษาที่จะช่วยพัฒนาเยาวชนของเราในวันนี้ ให้เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติในอนาคตต่อไป วันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการของเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
มีคนจำนวนมากบอกว่าความรู้มีเยอะ นะอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ใน YouTube มันไม่จับหนังสือไม่พอแล้วมากกว่าหนังสือเยอะ ทั้งหมดนั้นคือ Data นะครับ ทั้งหมดนั้นก็คือคอนเทนต์ธรรมดา มันไม่ใช่ความรู้เลยถึงแม้เขาจะนั่งดูทั้งวันทั้งวันขอโทษครับเขาไม่เคยมีความรู้เลย เขาเพียงแต่ดูข้อมูลเท่านั้นเอง แล้วที่เขาจำมาทั้งหมดจาก YouTube จากเน็ตคือจำข้อมูลนะครับเพราะเขาไม่เคยรู้ความหมายของคำตอบเหล่านั้นด้วยตัวของเขาเองความหมายที่ผ่านกระบวนการ processing ในสมองของเขาเขาไม่เคยใช้เลยครับแต่เรากลับเข้าใจผิดเราบอกนั่นแหละครับคือตัวความรู้มาเมื่อเราตอบโจทย์ว่านั่นคือความรู้มันก็จบแล้วครับเราก็ไม่คิดต่อว่าอ้าวแล้วกระบวนการสร้างความรู้มันคืออะไรในห้องเรียนจะต้องมีกระบวนการนำข้อมูลเหล่านั้นมาสร้างเป็นความรู้ได้อย่างไร นี่คือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ เพราะมีคนจำนวนมากจะเข้าใจแบบนั้นพอบอกว่าความรู้มันมีเยอะอยู่ใน YouTube เยอะไม่ใช่ มันเป็นความรู้ของคนที่ผลิตขึ้นมา เป็นคนที่คิดขึ้นมา แต่คนที่นำมาใช้เป็นการจำเขามา แต่สมองเขาเขาไม่เคยการพัฒนาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาใช้ในส่วนของความจำระยะสั้นเท่านั้น ที่หยิบมาใช้หยิบมาใช้หยิบมาใช้ เขาไม่ได้มีความรู้อะไรมากกว่าคนอื่น เพียงแต่เขามีข้อมูลมากกว่าคนอื่น แต่เขาไม่สามารถไปสร้างสรรค์ได้นะครับ
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้